สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่อง MiMintCH อีกแล้ว วันนี้นะคะมินก็จะมาเล่าถึงขั้นตอนการทำเครื่องปั้นดินเผา ในส่วนของการผลิต จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะก็คือการเตรียมดินค่ะ ขั้นตอนที่สองคือนำดินที่ขุดมาใส่บ่อที่บ้านค่ะ และทำการพรวนดิน แล้วก็รดน้ำให้มันชุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่สามคือการโม่ดินค่ะ เราก็จะได้ลักษณะดินที่อัดกันเป็นแท่งๆนะคะ ขั้นตอนที่สี่คือการขึ้นรูปค่ะ ขั้นตอนที่ห้าตากกระถางค่ะ ขั้นตอนที่หกถ้ากระถางหมาดแล้วเราก็นำมาแกะนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ดนะคะก็คือการลงเตานั่นเองค่ะ เราก็จะเอากระถางเนี่ยไปลงเตานะคะ ขั้นตอนที่แปดพอลงเสร็จนะคะ ก็เผาเตาค่ะ ขั้นตอนที่เก้าคือจกกระถางนั่นเองค่ะ นี่เราก็จะได้กระถางออกมาจากเตาแล้วก็จะอุ่นๆนิดนึงนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือส่งออกจำหน่ายนั่นเองค่ะ ดู video จบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ให้มินด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้พัฒนาคลิปดีๆแบบนี้อีกต่อไป สำหรับใครที่จะเข้ามาดูนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่ด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมาได้เลย ขอขอบคุณที่มารับชมค่ะ ขั้นตอนในคลิปอาจจะดูง่าย แต่ทำจริงๆแล้วยากมากเลยค่ะ ต้องใช้กำลังแรงกาย แรงใจ เพื่อสู้ต่อไปเพื่ออนาคตของเรา ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชม บ๊ายบาย